เข้าบ้านเถอะรถมาแล้วนั่นน่ะ เข้าบ้าน เร็วๆกว่า เข้าบ้าน มา รถมาแล้วรถมาแล้วนั่นน่ะ มา รถมาซองย่อง มาแม่เร็ว ยอง ยอง ยองรถมารถมา มาหาแม่เร็ว ยอง มาหาแม่ พี่ นั่นแน่แน่ โดนพี่ ซองยองวิ่งหนีแล้ว ยองวิ่งหนี ยองมา
ลิงกิงกอง แมลงกองแกง จะกินข้าวปู
มันจะเต็มดิ
มดหรอก เหมาว่ามดหรอกกันนะ ก็
แกว่าทำอีกนะ
แกไม่ได้ทำอะแกหลับมา
เอานะ
อืมเขามาส่ง
ที่ฉีดินนะ
สี่แปดห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง
หืม อันนี้มันกินไม่ได้ล้างมือข้างนอกไป ล้างมือข้างนอกเด้อ เออไป ยูนไม่ต้องไปยูน ตุน
ตัวมาเนี่ย
เปิดเธอแพนเปิดประตูไปแพนปิดประตูไว้อยากแพนไป
แม่ไม่อยู่
พี่แพน พี่แพน พี่แพนเปิดประตู
ห้าร้อยพอย
ตอนนี้ก็นั่งรถบัสกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ที่ปิดเสียงเพราะว่าในรถบัสเขาเปิดเสียงเพลงนะคะ ก็เลยต้องปิดเสียงเอาไว้ค่ะ รถบัสจากในเมืองไปที่บ้านก็ประมาณสองชั่วโมงค่ะ รถบัสสายนี้จะชอบเปิดเพลงตลอดเลย ไม่ว่าจะขามาหรือว่าขากลับนะคะทุกคน เขาจะเปิดเพลงเป็นสไตล์ของเขาเลยค่ะ โคราชคนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะทุกคน นั่งรถเมื่อยมากๆเลยค่ะ กว่าจะถึง เพลงในรถก็ยังดังเลย ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเนาะ ก็พาพี่มาเช็คฟันนะคะ ที่เขาเคยจัดฟันเอาไว้
อย่าปัน ทำไม ตัวมันนั่นแหละอ้วน
เป็นชิวใคร ไปอาบน้ำด้วยไป
ถูก ใครก็เคยหมัดปีแบบนี้เลย ไหนดู อันนี้ไม่เจ็บ
อ้าว